ข่าวช่องเวรเพี้ยนทั้งข่าวเพี้ยนทั้งคุณ สวัสดีคุณผู้ชมฮะ ขอต้อนรับเข้าสู่แจ๊ะแซะทุกทีมฮะ จบไปแล้วเรียบร้อยฮะ รอบ แปด ทีมสุดท้าย แล้วก็แน่นอนว่ามันมีข่าวสารมากมายคุณผู้ชมฮะ ที่เราอยากจะนำมาเสนอกัน ข่าวแรกเลยนะกันไม่เป็นการเสียเวลาคุณผู้ชมฮะ โอ้โห นี่เรื่องใหญ่เลยนะฮะ เป็นเรื่องขององค์การนาปีฮะ องค์การนาปีช็อก พบดาวเคราะห์ทะลุออกจากโลกพุ่งตรงไปดาวอังคารคุณผู้ชมฮะ องค์การบริหารการร่อนและอวกาศแห่งชาติกาตาร์ครับ ชื่อนี้เนี่ยทุกคนคุ้นเคยกันอยู่แล้ว ในชื่อว่าองค์กรนาปีนั่นเองนะฮะ คือตรงนี้เนี่ยต้องบอกว่านาปีเนี่ยนะฮะ เป็นหน่วยงานส่วนราชการที่มีหน้าที่รับผิดชอบในโครงการอวกาศและงานวิจัย ได้มีการออกมาเปิดเผยนะฮะช่วงเวลาเกือบตีสี่ของค่ำคืนวันที่ สิบ ก็คือเช้าวันที่ สิบเอ็ด เอาละฮะนาซาเพิ่งจะออกมา confirm เรื่องมนุษย์ต่างดาวกันไป แต่อันนี้นาปีบอกนะฮะบอกว่ามีดาวเคราะห์สีขาวทะลุออกจากโลกพุ่งตรงไปดาวอังคารโอ้โหต่อมาฮะองค์การนาปีได้ออกมาเผยว่าดาวเคราะห์ได้พุ่งตรงมาจากกาตาร์แต่สิ่งที่น่าสงสัยคือถ้าก็เป็นดาวเคราะห์จริงเนี่ยคุณผู้ชมฮะมันจะไม่เป็นสีขาวอย่างที่เห็นสิฮะมันเลยมีการทำการซูมฮะด้วยกล้องนะฮะกล้องซูมเข้าไปปรากฏว่าคุณผู้ชมน่าตกใจมากเราเห็นเป็นเรื่องของลูกฟุตบอลนะฮะไม่ใช่ดาวเคราะห์ครับก็เลยมีการสอบถามไปที่กาตาร์และได้คำตอบว่าลูกนั้นคือลูกยิงจุดโทษของแฮร์รี่เคนครับนี่เป็นไงยิงข้ามคานไงซัดเต็มข้อล่อเต็มแข้งบอลพุ่งแรงไปดาวอังคารกันเลยทีเดียวเชียวนะฮะลูกยิงลูกนั้นครับองค์การนาปียืนยันอีกครั้งครับบอกว่าเรื่องของแรงเนี่ยมีแรงมากถึง สามพัน กิโลเมตรต่อชั่วโมงไอสัตว์แรงกว่าเครื่องบินไอพ่นอีกนะฮะแล้วก็มีความไกลมากถึง เก้าสิบ ลิปดาเหนือนะฮะอันนี้ไม่น่าใช่นะลิปดาไม่น่าใช่หน่วยวัดนะมันต้องเป็นแบบ เก้าสิบ ล้านปีแสงนี่คือความเร็วที่มันไปตกถึงนะต้องบอกว่านี่คือลูกยิงที่ไปไกลถึงดาวอังคารแต่ว่าคนยิงเนี่ยกลับบ้านอย่างรวดเร็วครับ Football is coming home ก็เลย coming home ก่อนใครเลยครับผมอาจจะแบบสงสัยว่าเอ๊ะแล้วกลับบ้านเขากลับยังไงไปดูข่าวต่อเนื่องคุณผู้ชมฮะเขาบอกตอนนี้สนามบินกาตาร์แตกยิ่งกว่าแจ็คสันหวังมาอีกนะฮะพบพี่โดพี่เนพี่เคนนั่งตั้งแคมป์ปิ้งไก่กลางรันเวย์ฮะโอ้โหปิ้งไก่กันแล้วนะฮะไม่ใช่หนังอาหลองนะครับข่าวที่บอกว่าอย่างนี้ฮะสนามบินกาตาร์ประกาศปิดชั่วคราวครับหลังพบเห็นพี่ Ronaldo พี่เนม่าพี่แฮร์รี่เคนตั้งแคมป์กลางเต็นท์กลางรันเวย์เลยประชาชนนี่ก็แห่วิ่งเข้าไปหากันนับหมื่นหมื่นคนครับโดยทั้งสามคนเนี่ยนะครับไหวตัวทันนะวิ่งเข้าป่าข้างรันเวย์กันไปสกายกาตาร์ครับถ่ายคลิปไว้ทันในช่วงที่สามคนวิ่งหนีเข้าไปครับซึ่งนักข่าวได้ตะโกนถามไปว่าทำไมไม่กลับบ้านกันล่ะพวกเขาบอกว่ากูรอ Messi อยู่เดี๋ยวมันก็มาขอตั้งแคมปิ้งไว้ก่อน <laughs> ล่าสุดมีรายงานเพิ่มเติมจากนักข่าวสกายกาตาร์ที่ชื่อว่าอัลฮีตูมนะฮะโอ้โหมาอุ้มๆเลยทีเดียว <laughs> อัลฮีตูมบอกว่าทั้งสามคนเนี่ยอาจจะหลบหนีไปตั้งแคมป์อยู่ในป่าข้างรันเวย์เพื่อรอการมาของเพื่อนของเขานั่นคือเลโอเนล Messi โดยมีการคาดการณ์คุณผู้ชมฮะบอกว่า Messi เนี่ยจะตามมาสมทบภายหลังค่ำคืนวันที่ สิบสาม ครับคุณผู้ชมเอาละฮะแฟนเจนีน่าลุ้นกันต่อนะฮะว่าจะมากันตามนัดหรือเปล่าฮะหรือว่าจะต้องไปนู่นเลยวันที่ สิบแปด ไปเลย กลับมาพร้อมถ้วย เดี๋ยวรอดูแล้วกันอ่ะนั่นคือเรื่องราวของสนามบินนะฮะแล้วก็เรื่องราวที่ต่อเนื่องกันมากับลูกยิงของแฮร์รี่เคนไปดูเรื่องนี้ดีกว่าครับนี่เป็นเรื่องราวที่ใกล้เคียงกับตัวเรามากขึ้นนะเป็นเรื่องที่มีการพูดคุยกันในโลกโซเชียลนะครับเป็นแฟนบอลสิงห์บลูครับบอกว่าแฟนบอลสิงห์บลูสลดใจเหตุไฉนโควาซิชไม่ฟอร์มดีเหมือนเล่นให้ทีมโครเอเชียครับโอ้โหเรื่องนี้น่าสนใจครับล่าสุดครับทางแมตต์รวยนะฮะสงสัยถูกหวยมั้งไอ้แมตต์รวยนักวิเคราะห์ชื่อดังจากสื่ออย่าง The Atlantuy นะฮะโอ้โหรวยตวยโอ้ยเฮียเนี่ยแอตแลนตวยนะก็ออกมาวิเคราะห์นะครับว่าประเด็นนี้เนี่ยที่แฟนสิงห์บลูร้องเรียนกันในโลกโซเชียลเนี่ยมันมีสิ่งที่สำคัญอยู่เหตุผลที่จะทำให้โควาซิชเนี่ยกลับมาฟอร์มดีกับเชลซีอีกครั้งเหมือนเล่นกับทีมชาติโครเอเชียเนี่ยง่ายนิดเดียวครับแมตต์รวยวิเคราะห์ว่าแบบนี้ครับสิ่งที่ง่ายที่สุดก็คือให้เสี่ยทอสเนี่ยยื่นซื้อลูก้าโมดริชคู่กลางคู่ใจจากน้องมาดริดเข้ามาสู่ทีมที่เหลือครับง่ายมากเปลี่ยนชื่อนักเตะในทีมเนี่ยให้มีสระอิดให้หมดนะฮะมันจะเป็นลาฮิมสเตอร์อิดนะฮะคายฮาวิดลูเบนลอฟตัสซิตมาร์คคูคูเลยิตจอห์นจินยิตรวมถึงฮาคิมซอยยิกด้วยนะฮะง่ายๆเท่านี้เองเนี่ยนะครับเขาจะทำให้โควาซิชเนี่ยฟอร์มดีเหมือนได้เล่นกับเพื่อนร่วมโครเอเชียเออเหมือนเกฮัมพอตติดเนี่ยติดตลอดไอ้เหี้ยจ่ายบอลติดตลอดเอออ่ะนั่นแหละฮะนี่คือเรื่องราวของโควาซิชและทีมชาติโครเอเชียรวมถึงแฟนสิงห์บลูด้วยทีนี้ไปต่อครับไปดูเรื่องราวของทีมอย่างลิเวอร์พูลกันบ้างมีหนึ่งในนักเตะลิเวอร์พูลครับติดทีมชาติอังกฤษไปแต่แม่เรื่องนี้น่าสนใจเพราะเขาเนี่ยแทบไม่ค่อยได้ลงเล่นแต่ผู้ชายคนนี้ครับเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสผู้ชมฮะเทรนต์อาร์โนชีวิตพลิกผันเปลี่ยนวิกฤตฟุตบอลโลกให้เป็นโอกาสสร้างชื่ออีกหนึ่งครั้งครับล่าสุดครับน้องเทรนต์อาร์โนเนี่ยพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสอย่างแท้จริงหลังจากที่เจ้าตัวฮะมีเวลาว่างสุดๆในทัวร์นาเมนต์ฟุตบอลโลกมีเวลาว่างถึงขั้นแต่งเพลงออกเป็นซิงเกิลได้เลยนะครับซึ่งตอนนี้เพลงของเทรนต์เนี่ยนะฮะก็เป็นเพลงยอดฮิตติดหูสำหรับชาว TikTok เลยซึ่งถือว่าในประเทศอังกฤษนี่ฮิตมากกับเพลงนี้นะฮะตอนนี้ก็บอกว่าโปรดิวเซอร์ชื่อดังอย่างแกเรตเซาเกตเนี่ยเป็นคนแต่งให้ด้วยนะแล้วใส่ทำนองให้ด้วยนะฮะนอกจากดังที่อังกฤษแล้วเนี่ยมาดังที่ไทยเพลงเนี่ยร้องแบบนี้ฮะดัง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 เล่นไม่ดีมาเป็นปีก็เลยได้มาเป็นสำรองดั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 งดองกูจังเลยไอ้เหี้ยเห็นบอกไอ้ออฟอาบน้ำปะเนี่ย ไหนลองยกมือขึ้นอีกทีดิโอ้โหไอ้เหี้ย อันนี้ดอง ดองคือดองหมักหมมอ่ะเขามีแต่ตรงนี้เต่าบินอันนี้ออฟเต่าเหม็นนะ โอ้ย นั่นแหละฮะเทนฮะตัดสลับกลับมากับคนที่ยังอยู่กันบ้างครับข่าวนี้เนี่ยเป็นข่าวที่จริงจังซีเรียสนะก่อนหน้านี้มี fake news ครับ Messi บอกว่านี่คือ fake news ส่วนนี้คือข่าวจริงครับไปดูว่าข้อพิพาทหลังจบเกมระหว่าง Messi กับวูดเวกฮอสหลายคนเนี่ยไปตีข่าวกันว่า Messi เนี่ยด่าเวกฮอสว่าไอ้โง่ Messi บอกครับไม่ได้ด่า พวกมึงตัดต่อนี่ Messi โวยตัดต่อเสียงชี้ตนเองไม่ได้ด่าแค่ร้องเพลงรักนะเว้ยหยอกนักเตะเนเธอร์แลนด์ครับกลายเป็นดราม่าชั่วข้ามคืนนะครับหลังจบเกมอาร์เจนตินาดวลจุดโทษเอาชนะเนเธอร์แลนด์ในฟุตบอลโลกรอบแปดทีมสุดท้ายปรากฏว่าหลังจบเกมเนี่ยนะครับมีคลิปคลิปหนึ่งถูกปล่อยว่อนไปทั่วโซเชียลโดยภาพเนี่ยเป็นขณะที่เลโอเนล Messi กำลังสัมภาษณ์กับนักข่าวแต่จู่ๆเนี่ยเขาก็สบถด่าใส่วูดเวกฮอสนักเตะของเนเธอร์แลนด์ว่ามองอะไรไอ้โง่มึงมองอะไรมึงเดินมาไหมน้องไปไอ้โง่ไปกลับไปอันนี้คือสิ่งที่สื่อ สื่อออกมา มันเลยสร้างความตกใจให้กับบรรดาแฟนบอลมากๆนะครับ เพราะพวกเขาเนี่ยแทบไม่เคยได้เห็น Messi เนี่ยพูดจาหยาบคายมาก่อน จากนั้นครับนักข่าวจาก บี บี ซี จึงทำการติดต่อไปหา Messi โดยตรงนะครับว่าเฮ้ยวันนั้นเนี่ย Messi คุณตะโกนด่าไว้เขาว่าอีโง่จริงหรือเปล่า สุดท้ายครับ Messi ปฏิเสธข้อกล่าวหาดังกล่าวทั้งหมดครับ Messi ระบุว่าแท้จริงแล้วเนี่ยนะครับคลิปนั้นมีการตัดต่อเสียงเพราะว่าความจริงเนี่ยเขากำลังร้องเพลงรักนะเว้ยกับเวกฮอสอยู่ โดย Messi เนี่ยนะฮะระบุว่าผมไม่รู้จริงๆว่าคนที่ตัดต่อบอกว่าผมเนี่ยไปด่าว่าไอ้โง่เนี่ยทำอย่างนั้นได้ยังไงวันนั้นหลังจบเกมผมอารมณ์ดีมากแล้วเขาก็เลยเดินมาผมเลยชวนเขาร้องเพลงครับโดยเหตุการณ์นะครับเป็นประมาณนี้ฮะ
ยังไงอะ
ยังไงอะยังไงอะฟังให้ชัด
ยังไงอะฟังให้ชัดฟังให้ชัด
เฮ้ยนี่ก็ฟังอยู่ครับ
เออเออว่าไงอะ
เออไม่สงสัยยังวะ
เออเออทำยังไงให้กูทำยังไง
รักนะเว้ย
เออรักเหมือนกันนะจ๊ะ
เฮ้ย
君の虜になってしまえばきっと。
ไหนไหนรักนะเว้ยทำไงนะรักนะเว้ย
รักนะเว้ยเฮ้ย
โอ้โห
รักนะเว้ย
อ่ะมานี่มึงอ่ะรักนะเว้ยดิอ่ะ
รักนะเว้ยเฮ้ยรักไงอะ
ไม่อันนี้อ่ะกินปากอ่ะลองเช็คดู
ว่าไงนะ มือมันเป็นไรอ่ะ
โอ้
ไอ้เฮียน่าจะมืด
ไอ เอาแต่จริงๆนะอันนี้ปากเหม็นอันนี้ก็เต่าเหม็นแต่ว่าทรงผมพวกคุณน่ะมันดีนะเว้ยใช้อะไรวะ
ใช้ รี
เอ้ยเคลียร์เขาชวนคุณเชียร์บอลสะใจนะครับเมื่อซื้อ Clear Men แปดลาย Limited Edition มีเฉพาะช่วงนี้เท่านั้นครับย้ำเลยนะครับมีเฉพาะช่วงนี้เท่านั้นแปดลายพิเศษนี้เนี่ยทำมาให้ได้สะสมและยังได้ลุ้นรับโชคใหญ่บินไปเชียร์แมตช์หยุดโลกพร้อมทัวร์สุด exclusive ถึงอังกฤษและรางวัลอื่นๆอีกเพียบเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเสื้อบอลทีมชาติลิขสิทธิ์แท้อาทิทีมชาติโปรตุเกสฝรั่งเศสอาร์เจนตินาง่ายๆครับเพียงแค่คุณซื้อ Clear Men Cool Sport Menthol Limited Edition ขนาดใดก็ได้แล้วสแกน คิว อาร์ Code กรอกรหัสข้างขวดส่งมาลุ้นรางวัลร่วมสนุกตั้งแต่วันนี้ถึงสามสิบเอ็ดธันวาคมนี้ติดตามรายละเอียดกิจกรรมได้ที่ Facebook Fanpage เคลียร์กันนะครับ
สระไหมครับ
เออนี่ก็สายอยู่ครับ
เช้านี้สระไหมครับ
เออ
เคลียร์นะจ๊ะ
เออนี่ก็เคลียร์เหมือนกัน
เออ เออ
หัวมันว่ะ
เฮ้ยหัวกูก็มันเหมือนกันเฮ้ย
สระไหมวะ
เออไปสะดีกว่าเว้ย
เออโอ้ยลูกค้ารักตายห่าเลยอ่ะสุดท้ายนะฮะมีข่าวทิ้งท้ายกันซะหน่อยแล้วกันคุณผู้ชมฮะเป็นข่าวเรื่องของพี่โดเปิดใจรอบสองคุณผู้ชมฮะออกมาบ่นเมียครับบอกชอบหางานให้ผัวเหลือเกินเช้านี้ทุกคนในวงการฟุตบอลต่างช็อกกันทั่วหน้าคุณผู้ชมฮะเพราะพิธีกรชื่อดังอย่างเพียสหม้อแกงเนี่ยนะฮะอยู่สระบุรีไหนสัตว์นี้ไปเพียสหม้อแกงฮะปล่อยคลิปสัมภาษณ์ตัวใหม่ของคริสเตียโน Ronaldo ออกมาเป็นคลิปความยาวประมาณสักหกสิบเก้านาทีโดยตอนแรกเนี่ยนะครับหลายคนเชื่อว่าเนื้อหาคลิปเนี่ย Ronaldo ต้องออกมาบ่นทีมชาติโปรตุเกสแต่ปรากฏว่า Ronaldo ไม่ทำแบบนั้นครับ Ronaldo บ่นเมียตัวเองคุณผู้ชมฮะ Ronaldo บอกแบบนี้บอกว่าตอนแรกเนี่ยหลังตกรอบเนี่ยผมก็เอามือถือมาพิมพ์ข้อความในใจบ่นไปเรื่อย feel แบบเขียนไดอารี่บ่นนะครับแล้วที่ผมเขียนประมาณว่าเขาตัดสินใจพลาดที่ drop ผมไว้บนม้านั่งผมลงมาทีมก็ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดทำไมถึงมองข้ามนักเตะที่ดีที่สุดแบบนี้ด้วยจากนั้นเนี่ยผมเสียใจครับเอ้ยผมไม่น่าคิดอย่างนี้เลยผมก็เลยตัดสินใจลบดีไหมวะปรากฏไม่ได้ลบผมหลับไปก่อนฮะตื่นเช้ามาผมตกใจมากคุณผู้ชมฮะเมียผมครับเอาข้อความนี้ไปดัดแปลงเล็กน้อยและเอาไปโพสต์ทีนี้กลายเป็นข่าวใหญ่เฉยเลยตอนนั้นผมโมโหมากครับก็เลยถามจอร์จีน่าไปว่าทำไมทำยิ่งนี้กับผัวละจ้าที่รักปรากฏว่าจอร์จีน่าเนี่ยก็ตอบมาว่าเออคดี มที่จอร์จิน่าชอบหยอกผัวฮะ ทีนี้เนี่ยจอร์จิน่าเนี่ยก็มาแกล้งผมครับ โดบอกว่าจอร์จิน่าทำแบบนี้ฮะ
Giây phút em gặp anh là em biết em si tình.
ลองด้วยสิ
Tình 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 tăng tăng tình tăng tình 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 tăng tăng tăng.
ไอ้มึงอยากเอาเยอะได้ไหมบีบไว้อย่างนี้ได้ไหมบีบไว้อย่างนี้
อ้าวมีแขกรับเชิญฮะ
เหรอ แทบจะไม่ใช่รายการกูแล้วไอ้เหี้ยก็หลังๆ มุกเริ่มไม่ฮาแล้วฮะเน้นแสดงเอาคุณผู้ชมฝากไว้ด้วยครับแจ๊ะใช้ทุกทีมและอย่าลืมครับ Clear Men แปดลายฮะนี่เลยฮะ Limited Edition แต่หัวผมคุณสวยมากคุณใช้อะไรอ่ะ
ผมใช้เคลียร์ครับ
โอ้โหไอ้ที่นี่ก็ยืนเหม็นอยู่ได้เออแล้วยืนจ้องเหี้ยอะไรอ่ะไปแปรงฟันพี่โนปิดรายการให้หน่อยผมหน่อย
ติดตามนะครับแจ๊สแจ๊สทุกทีมเนี่ยทุกวันจันทร์สองทุ่มพี่โน่ขอฝากไว้ แจ๊สเนี่ย ดี
Yeah.
Clear Men เย็นสดชื่น เป็นคุณได้มากกว่า แล้วเชียร์สะใจกับแปดลายพิเศษ พาคุณลุ้นบินเชียร์แมตช์หยุดโลก พร้อมทัวร์ Exclusive ที่อังกฤษและของรางวัลอีกเพียบ ง่ายๆ สแกน คิว อาร์ Code และกรอกรหัสหลังขวด ซื้อเลย Clear Men
ข่าวช่องเวรเพี้ยนทั้งข่าวเพี้ยนทั้งคุณ